เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม มันชื่ออะไรวะ เทเวอร์เหรอ น่าใช่แหละ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมมาอยู่ใน Grand Theft Auto แบบ Story Mode นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ผมได้จบ Love Story ไปนะครับผมก็กะไว้ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายบุกถล่มสน.กัน พอวันพรุ่งนี้มาถึง ผมก็เตรียมคนเลยครับคัดคนแบบประกาศหาคนมามีประมาณ20คนได้ครับผมที่จะบุกถล่มสน.ตอนนั้นตำรวจมี4หรือ5คนเนี่ยแหละครับผมคือถ้าบุกไปแล้วสน.ระเบิดแน่นอนอ่ะ ผมมีรูปนะผมไปซื้อรถไอเนี่ยมาแล้วอ่ะซื้อรถ 300,000น่ะรถคันใหญ่ๆอ่ะเนี่ยผมไปซื้อมาแล้ว แล้วทีเนี้ย พอเตรียมคนเสร็จใช่ไหม หัวหน้าแก๊งแก๊งหนึ่งอ่ะเขาก็มาบอกว่า ช่วยไม่ได้แล้วนะครับผมคือเขาบอกว่าเขาจะขอออกดีๆ จะไม่ออกแบบโจรเหมือนผม <laughs> ทีนี้ก็จาก20คนนะครับเหลือแค่4คน ผมก็คิดว่าไม่เป็นไร4คนก็ได้ แล้ว พอเรา4คนแล้วก็เตรียมรถเตรียมอะไรออกมาพร้อมบุกแล้วนะผมแล้วพอเรากำลังจะไปบุก ตาแดงครับผม แม่งตาแดงเฉย หลังจากที่ตาแดงนะครับผมก็เข้าประเทศกลับมา แล้วทุกคนก็กลับมามี4คนเท่าเดิม แต่ว่าตำรวจหายครับผมเหลือคนเดียวครับผม ไม่เหลือตำรวจแล้วตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งนะฮะตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่ง คือไม่มีตำรวจแล้วแล้วผมก็แบบเอ้าเราจะทำไงดีวะ ผมก็เลยแบบ งั้นเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน พอพรุ่งนี้มาถึงนะครับผมประเทศไม่มีคนแล้วนะครับผม <laughs> คือคนเกลี้ยงนะครับคือจะว่ายังไงดีคนเขาเรียกคนเขาย้ายออกไปกันเยอะมาก นะคือแบบประเทศเหลือประมาณ4คน16คนอย่างเงี้ย คือมันน้อยมากแล้วผมก็ไม่สามารถถ่ายได้อีกแล้วบุกถล่มสน.ผมก็เลย ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะที่หายไปอ่ะคือไม่รู้จะลงคลิปอะไรคือผมก็เลยคิดว่ามาทำคลิป บอกดีกว่า ก็เลยมาเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ผมจะขอพักไอ้นี่ดิ ไม่เรียกเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอเว้นช่วง GTA Roleplay หน่อยนะ คือเว้นช่วงสักอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆนะเพราะว่าให้ทุกคนคิดถึงกัน นะเดี๋ยวจะไปประเทศไหนเดี๋ยวบอกนะครับผมยังไงก็ถ้าผมไปลงประเทศไหนอ่ะผมอยากให้ทุกคนตามมาเล่นด้วยกันนะผมมันจะได้สนุกสนุก อยากให้ทุก คนที่เข้ามาเล่นน่ะเข้าใจกฎ roleplay เข้าใจกฎต่างๆนะครับผมแล้วก็มาเล่นทำคอนเทนต์มันจะได้สนุกนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปประเทศไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีตอนนี้เดี๋ยวผมขอหาอะไรเล่นรอนี่ก่อน รอเว้นระยะเว้นช่วงก่อนนะ ทุกคนเห็นรอยนั่นไหมทุกคน เนี่ย มันมีงูยักษ์เว้ยงูยักษ์แบบว่ายมาจากทะเลอ่ะแล้วก็ขึ้นฝั่งมา งูยักษ์อ่ะ แล้วมันก็มาตรงเนี้ย นี่มันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม